สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายก็จะมาอัปเดตตัวปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่ต่ายได้ทำลงในกะละมังนะ คือเป็นช่วงที่ต่ายทำคลิปเนี่ยการหมักปุ๋ยติดต่อกันเลยนะคะ วันที่1วันที่2เนี่ยก็หมักมา2รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะต่ายทำปุ๋ยคอกหมักผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ คือหมักไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็มักจะชอบใช้ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับในการปรุงดินอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยผสมลงไปเลย เพราะหลายๆคนก็ยังมีคำถามสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเวลาใช้ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับเนี่ยมันมีสารแทนนินอยู่นะ เอาไปใช้ได้ทันทีเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็เอามาหมักเพื่อเป็นการลดสารแทนนินนะคะเนี่ยค่ะพวกขุยมะพร้าวเหล่านี้ที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ นี่คือขี้วัวที่หมักแล้วนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ หมักรวมกันกับ ขุยมะพร้าวนะคะ อย่างที่ต่ายได้บอกไปนี่ก้อนแข็งๆตอนนี้ก็คือ ย่อยสลายแล้วนะคะทุกคน บีได้ง่ายสะดวกเลยนะคะ นี่เขามีความร่วนนะคะ นี่ค่ะ ขี้วัวนะคะ ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ แล้วขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้ดีมากๆค่ะทุกคน ก็อยากจะเชิญชวนให้มาหมักขี้วัวไว้ใช้กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปใส่พืชเลยนะคะ เอาไปใส่ต้นพืชต้นผักได้ทันทีเลยนะคะ หรือจะเอาไปปรุงดินก็ได้ได้หมดเลย เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาใช้ประโยชน์จากขี้วัวหมักตัวนี้ด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่ายได้ทำการหมักนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูทางนี้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ทำการหมักไว้อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันก็คือ ขี้วัวหมักที่ต่ายหมักผสมกับเศษผัก เศษอาหารแล้วก็เปลือกไข่นะคะ ของเหลือๆจากในครัวเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเอาไปปรุงดินนะคะ หรือว่าจะเอามาหมักปุ๋ยแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาไปทำปุ๋ยหมักเศษผักเศษอาหารก็ได้นะคะ นี่ก็เป็น ขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยเช่นกัน เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพาเพื่อนๆน่ะเอาปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือจะพาทำให้ดูเลยว่าขี้วัวที่เราหมักแล้วเอาไปใส่พืชได้เลยทันทีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตากก่อนนะ เอาไปใช้ได้เลยหลังจากหมักครบ5วัน7วันค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะขอใช้ ขี้วัวจากในกะละมังนี้ก่อนนะคะทุกคน ตักใส่ภาชนะไปเลยค่ะทุกคน เราจะเอาปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ต้นพืชกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต่ายก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ต้น ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ไปได้เลย โรยๆไปได้เลยนะคะ ขี้วัวเราหมักแล้ว เราจะใส่ก่อนแล้วค่อยพรวนดินหรือว่า พรวนดินก่อนแล้วก็มาคลุกปุ๋ยก็ได้นะคะ พรวนก็ ต้องระวังโดนรากเขาด้วย โอ้โห เหมือนจะโดนแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่ต้นถั่วฝักยาวนะคะ ยังใส่ไม่หมดเลยนี่ยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะ เอามาใส่ทีเดียวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปตักปุ๋ยเพิ่มก่อนค่ะ เวลาที่เราทำปุ๋ยคอกหมักนะคะ แป๊บเดียวก็ใช้หมดแล้วค่ะ มีหญ้าด้วยนะวัชพืชเพียบเลยค่ะ เวลาเราพรวนเนี่ยเราก็ต้อง ระวังด้วยนะคะทุกคน ระวังโดนรากค่ะ พรวนแบบนิดๆหน่อยๆนะคะเบาๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการนำปุ๋ยคอกหมักนะคะมาใส่ต้นถั่วฝักยาวค่ะหลังจากนั้นเราก็ต้องราดรดน้ำนะคะรดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าจะรดด้วยน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ต่างๆก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะต้นถั่วฝักยาวของต่ายก็กำลังเลื้อยเลยนะคะกำลังเจริญเติบโตเตรียมที่จะ ยึดเกาะนะคะกับต้นกิ่งต่างๆนะคะกับค้างผักต่างๆนะคะทุกคนนี่ค่ะก็อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตเราจะให้ปุ๋ยแบบเนี้ยทุกๆ15วันเลยค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นปุ๋ยคอกหมักจะดีกว่านะคะเพราะว่าต้นพืชเขาจะได้ดูดซึมสารอาหารไปใช้งานได้ทันทีค่ะ เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถส่งคำถามมาได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวต่ายก็จะมาตอบให้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ